สิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นจริง แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง แค่เราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่เที่ยงแล้วนะลูกนะ เพราะเราก็จะวางมันลงได้ จิตก็จะเป็นอนัตตา แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดปรุงแต่งแล้วเรายึดไว้ อันนี้เรียกว่าอุปาทาน คือมีความยึดมั่นถือมั่น เพราะนั้นการวางแผนอะไรก็ตาม อย่าลืมแผนสองไว้ ก็คือความไม่เที่ยง ถ้าหากว่าเราคิดวางแผนอะไรก็ตาม แล้วเรามีแผนสองไว้สำรองเสมอคือสิ่งที่คิดอาจจะเป็นได้ และสองมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ ก็แค่เราอะเตือนใจเราให้ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันอาจมีการเปลี่ยนแปลง นั่นแหละคือผู้รู้ตื่นเบิกบาน บุคคลใดเกิดมาแล้ว เห็นกฎพระไตรลักษณ์อยู่เนืองๆ ชื่อว่าเป็นผู้มีญาณปัญญาเกิดขึ้นแล้ว สอง หากเราเห็นการเกิดดับบ่อย ก็แสดงว่าสติของท่านมีความละเอียด สมาธิของท่านมีความบางเบา ปัญญาญาณของท่านละเอียดขึ้น ท่านก็จะเห็นชัดว่าเมื่อกี้เนี่ยเราก็คิดอย่างนะ ไปอีกแป๊บเดียวเรื่องเดียวกันแท้ๆ แต่เราก็แค่ปรับมุมมอง เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์